วันนี้เราสองคนนะคะ จะทำกันหนีออกจากบ้านอีกแล้ว
คุณเกลเคยเดินทางแบบนี้ไหม
แกจะอยู่ตรงนี้แหละพี่เทานี่นะคะทุกคนแบบ
อร่อยมาก มาเลย
Smile Today. สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็อยู่กับช่อง Smile Today นะคะ แล้วก็คุณ
ช่อง
พี่เอ็มเพลนะคะ
ใช่
ซึ่งวันนี้เราสองคนนะคะ จะทำกันหนีออกจากบ้านอีกแล้ว ซึ่งครั้งนี้เราจะไปที่ไร่ของพี่แพลวนะคะ ซึ่งครั้งก่อนเราไปที่บ้านพี่แพลวแต่อันนี้เราจะไปที่ไร่ของพี่แพลวเราจะไปเผาไร่พี่แพลวไม่ใช่ไม่ใช่ละ
โอ้ยไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ละเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าตอนนี้เราหนีพ่อกับแม่แล้วก็พี่กบออกมาแล้ว <laughs> คือแบบเจ๋งอะค่ะเพื่อนๆไม่อยากจะบอกอะครับมาเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์พี่แพลวกันดีกว่า พี่แพลวรู้สึกยังไงบ้างคะ
ตุ่มเต็ม
ตึงเต็มนะคะ อันนี้คือมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อ limited สมัยอยุธยาอาณาครเขตแล้วนะคะ เดี๋ยวอะไรดีพี่แพลว
เดี๋ยวเราก็จะไปกันเลยค่ะ
ไปรีบไปกันเถอะไป
อ่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาเจอพ่อของเราแล้วนะคะปาสวัสดีค่ะ
นี่ <laughs> แล้วเดี๋ยวเราจะไปกันไหนต่อ <laughs> เราจะไปไหนกัน
ไปไร่แล้วก็ปลาที่นี่นะบ้าพออย่าชอนเนาะ
นี่เพราะวันนี้พ่อต้องทำกับให้กินนะ <laughs> เออไปเรา
เออใช่ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะทุกคน
ไป ไปกัน อ่ะคุณแพรวคุณมาเจอกับใครอีกคนหนึ่งคะ
อันนี้เหรอ ยายาแป้ของเรานะคะ
อ๋อ ยายาแป๊ะคนสวยของเรานั่นเองนะคะทุกคนนี่ เนื้อมามาตาดูหรอเนี่ย
เดี๋ยวพอที่เรามาชอน
อ๋อคลอที่คลอมาชอ
อืม
อ่ะคุณอันนี้คุณรอกินใช่ไหมครับ
ใช่แล้วแช่
<laughs> ใช่ใช่แล้วใช่ไหม
ใช่
ใช่ โอ้มีอะไรนะผีเสื้อสวยมากเลยอ่ะทุกเออบินไปแล้ว
ทุกคนดู อันนี้ผักจากไร่เราเองนะคะอันนี้ปลูกเองมูเจ้า
ว้าว
<laughs> มูระไข่กับเจ้าสู้เหรอไม่อ่ะ
<laughs> จะสู้แล้วหมดตัวรุ่นที่
ไม่เหรอ
อันนี้คือผักเหมือนกันนะคะทุกคนนี่ นี่
อันนี้ก็มันก็เป็นยอด
ยอดฟักทอง
ใช่
อ่า
อุ้ยทุกคนตะไคร่หมูเมาเหรอ อ่าบ้าเหรอ
แน
อัน่นี้ต้อง
แน่แน่
อ๋ออันนี้
ฮัลโหล
ฝรั่ง
ไหนไหนไหน
มีอันนี้ด้วย
ว้าว
ต้องไปกินแล้วแหละทุกคน
ไป
มาถึงก็กินเลยนะคะ
อ๋อเดี๋ยวเราจะพาไปดูรอบๆอันนี้เนาะ
ใช่
รอบๆที่เราอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนคือบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะนี่ เดี๋ยวเกียวจะไปเก็บอินเสิร์ตให้ทุกคนดูเนาะพี่แพรวเนาะ
ไปค่ะ
ไปค่ะอ่าทุกคนตอนนี้พ่อพี่แพรวนะคะก็ได้ถอนขนไก่ไม่อยากพัตตี
ใช่
โอเค <laughs> นี่นะคะโหทุกคนมันตัวสีขาวหมดเลยอะดูสิ อ่ากูดเนาะ
อืมพอแล้ว
อืมมันก็พอจะจะลอยอีกที
พอ the look at the
ฮันเลย พอเดี๋ยวลูกเขด
อืม
อ๋อ
The look at the desire the no.
อ๋อยายายาอ๋อ then skirt very very yeah yeah อ่าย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 าโอเคโอเคโอเค
อ่ะทุกคน
อ่ะ
ตอนนี้เราก็จะไปเก็บพริก
ไปไหน
เรามาครั้งเดียวเราเอาไก่มาหนึ่งตัว แต่เราต้องเอา
ของกลับไปให้เยอะๆ
เห็นไหมเห็นไหม
โอ้โหอันนี้คือแตงกวาใช่ไหมหรือว่าฟักเป็นแตงโมชายโยโหหิ้ว
ใช่ เรา เราเอาไก่มาตั้งหนึ่งตัว เราต้องเอาอะไรกลับไปให้คุ้ม
อ่ะ โอเคทุกคนตอนนี้คือพี่แพรวเขายึดช่องเกียวแล้วนะคะ
อ๋อ
ไปเด็กๆไปไหมเด็กๆเลยจ้า และ และอ่ะ let's go <laughs> คุณแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะไปที่สยามใช่ไหม
ใช่แล้ว
เรากำลังจะไปช้อปปิ้ง <laughs> ช้อปปิ้งลาซาด้านะคะทุกคนตอนนี้ เดี๋ยวทุกคนตอนนี้นะคะ พี่แพรวเขาก็จะพาเราไปที่สวนพริกใช่ไหม มันใช่เป็นสวนไหม
มัน มันไม่ไม่ใช่เป็นสวนแต่แบบก็
มันเป็น
ปลูกแบบ
ปลูกไว้กินแบบนั้นใช่ไหม่
ใช
อ่า แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเด็ด ทุกคนคืออยู่ที่นี่นะคะ มีความสุขมาก มีแต่ธรรมชาตินะคะทุกคนดูสิ มีลำธารเล็กๆน้อยๆ คือแบบ สดชื่นมาก ต่างจากเอ่อบ้านเกียวมากเลยนะคะ บ้านเกียวนี่มันก็จะแบบ วุ่นวายนิดนึงนะคะ ไป เราไปเจอกันที่นู่นเลยค่ะ
ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงต้นพริกแล้วนะคะ เราก็จะมาเด็ดกันเลย
ใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงคะกว่าจะมาถึง
สองชั่วโมงผ่านไป
อีทุกคน
ไม่ใช่ค่ะ
ดูใบอันนี้สิ สวยมากๆเลยมันใหญ่ๆ
รอบๆเราก็จะปลูกข้าวโพดนะคะ ที่บนดอย
ใช่ใช่ใช่ทุกคนดูสิมีแต่ข้าวโพดข้าวโพด <laughs> ข้าวโพดนะคะ นี่เป็นพริกนะคะ นี่ทุกคนมันมีเยอะแยะมากมายไก่กองเลยนะนี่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  โอ้โห เยอะจริงๆเลยดูสิดูสิ
เราจะปลูกไว้แบบ
มาเดี๋ยว
แค่แบบพอ
บาง
แบบยังไงอะ
พอกินเออเราไม่ได้ปลูกเป็นสวนเนาะ
ใช่ ใช่ปลูกแบบ
เป็นต้นเป็นต้น
ปลูกมะเขือปลูกปลูกหลายๆอย่างไว้กิน
โอเค เดี๋ยวเราขอตัวเด็ดพริกก่อนนะทุกคน ไปค่ะ อ่ะทุกเอ้ยอ่ะทุกคนคือตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปข้างบนนู่นนะคือทางลำบากมากทุกคนดูข้างหลัง แม่จะบอกเลยทุกคน
ดูเหมือนพ่อแบบชิลมาก <laughs> เดินแบบ
เรา ผู้ซึ่งไม่เคย เดินอะไร เราก็จะเดินได้ประมาณนี้นะทุกคน เออ
คุณเกียวเคยเดินทางแบบนี้ไหม
เกียวจะอยู่ตรงนี้แหละพี่เดา โอ้โห ถ้าเกียวรู้อย่างนี้นะเกียวรอที่นู่นดีกว่า ไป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 ไหนๆก็มาแล้ว เราจะต้องไปให้สุดปลายทางนะทุกคน
นี่ข้างล่างเป็นแบบนี้
ทุกคนดูทางที่เราขึ้นมาสิ ดู โอ้โห เมียจะบอดเลย เดี๋ยวเราหาผักอะไรกันต่อเลยนะพี่แพรวนะ พี่แพรวรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกตื่นเต้น
ตื่นเต้นชิมชิมสแบมสแบมทุกคนคือตอนนี้คืออากาศดีนะคะ แต่ว่าฝั่งนี้นี่ร้อนอยู่ โอ้คุณพ่อรออยู่ อะไรนะสองคนนี้ทำอะไรกันเนี่ย เฮ้ยใช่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 ฮะไปกันต่อเลย อ่ะโอเคนะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็ได้กลับมาแล้วนี่ ได้พริกมาเท่านี้ นะพี่เพียวนะ ทุกคนลูกสวยลูกใหญ่มากๆคือไม่อยากจะบอกนะ เดี๋ยวเรากลับเข้าอันนี้ดีกว่าทุกคน เมื่อกี้นะเกียวต้องขึ้นเขาตั้งสามลูกแล้วก็ลงอีกสองลูก คือแบบ ไม่เหนื่อยเลยค่ะ เราเป็นผู้หญิงที่สตรองไปไหนมาไหนก็ได้นะคะแต่ถ้าไปอีกรอบนี้เกียวไม่ไหวแล้วเกียวจะกลับเกียวจะกลับอะไรนะกระท่อมหรือว่าอะไรนะเขาเรียกแด ภาษากะเหรี่ยงเขาเรียกแดนะคะทุกคนเดี๋ยวเรากลับกันเลย ไปเจอกันที่บ้านกันเลยนะคะไปดูพ่อของพี่แบลทำ
ทำอะไร
แกงไก่กันเลยค่ะทุกคนไป
เอง
เอาโอเคนะคะทุกคนเมื่อกี้เราก็ได้ไปหาพริกกลับมาแล้วนะคะซึ่งตอนนี้เราจะเผาอันนี้ ค่ะ อย่างนี้ค่ะเขาเผาเขาพูดอย่างนี้นะคะนี่เดี๋ยวเกลจะมากินข้าวโพด สดๆจากไร่เมื่อกี้เลยนะคะเราไปขโมยมาเยอะแยะเลยทุกคนน่าจะ เดี๋ยวมาย่างกันเลยค่ะทุกคน นี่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 มันอันนี้แล้วมันอันนี้แล้วมัน
ยังยังยัง
จริงๆจริงๆเนี่ยพี่เบลนี่มันสีมาแตกต่างกันแล้วเนี่ยฮ่าหานว่าหานว่า
อื ม
หานประยักอู้เออขอพี่เบลมาไม่ละ อันนี้เราต้มไก่กันนะคะทุกคน เอาโอเคนะคะทุกคนตอนนี้นะคะไอ้ข้าวโพดของเกียวนะคะก็สุกแล้วพี่แพลวของพี่แพลวสุกหรือยัง
ไม่แล้ว
โอ้โหของพี่แพลวนี่อร่อยกว่าเกียวอีกอันนี้คือไก่ไก่ต้มนะคะทุกคนซึ่งเราจะรอกินหรือไม่ก็เรา อันนี้เลยนี่นี่นี่ทุกคน กินอันนี้ก่อนอะไรนะข้าวโพดอร่อยไหมของพี่แพลว
มันหวานมากเลย
ใช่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 ยังไม่ได้กิน นี่นะคะทุกคนอือแบบ
อร่อยมาก
อ่านี่
มาได้ไงวะ
พี่มา พี่มาได้ไง
โอ้โหมาอยู่นี่กันนี่เอง
อ่าหาตั้งนานมาแอบซ่อนอยู่นี่เอง
แล้วพี่มาได้ไง
ขับมอไซค์มา
หาไงพ่อให้มาหาไงหาย
พ่อ
กินปะกินปะ
อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไร
ขี้
เห็นเป็นอะไรล่ะ
อุตส่าห์มาหาทำไมกลับมากันตอนไหนตัว
ทำไมต้องบอก
ไม่เจอเลย
แล้วหายตัวเนาะเดี๋ยวเราก็หายตัวกลับบ้านแล้วพี่กลับไปรอที่บ้านเลยพี่ไม่ได้อันนี้ขี้ยาก
ไม่ใช่แล้ว
ข้าวโพด
แล้วนี่จะกลับกันตอนไหนนี่
โตแล้ว
เดี๋ยว
ต้องมาหาเลยเนี่ยไกลนะเนี่ยไกลนะ
ใครให้มาล่ะใครให้มาตาม
เออใครให้มา พ่อ
ไง
มาทำไม จะมาอยู่ที่นี่ไม่อยู่บ้านแล้ว
เอ้า คุณก็คุณก็เผา
ขโมยขโมยไปขโมยของเขา
โอ้ยไม่ได้นะพี่
อันนี้
โอ้เพิ่งมาก็
มาตั้งไกลมากินหน่อย
มาตั้งไกล
พี่มาทำไมเราจะอยู่กันที่นี่
อ่าดูมากัน
หนุ่มสาระนอกถามหา ก็เลยมาตาม
พี่แบลพี่แบลจะกลับกับพี่กบไหม
เนอะมาทำไม
เออ
อยากกลับก็กลับเอง
เออ
อ่าทำไมต้องหนีกันมาด้วย
ถ้าขอมาจะให้มาไหมล่ะ
โดยเฉพาะแม่แม่เนาะแม่นี่อ้าจะไปไหนมาไหนทำไมอ่ะช่วงนี้มันย้อยอยู่ย่อยอยู่เลยเราไม่ได้ไปไหนเลยเราแค่มานี่แดเราอยู่กับธรรมชาติพี่กบ
อย่าให้ต้องพูดภาษาอังกฤษนะ
ลองพูดมาสักคำนี้
อย่าให้ต้องพูดภาษาสเปนนะ
หืม
You stop
ยูเซอร์
and fresh
โหอุตส่าห์มาหาเนี่ยแบบเออคิดว่าหายไปนุงไปไหน
แล้วรู้ได้ไงว่าอยู่นี่
รู้สิถาม ปากมีไว้ปากมีไว้ทำไม
เอ้ย เอ้ย เออเดี๋ยวจะกลับแล้วไม่ต้องมาตาม
เออ
แต่ขอกินข้าวกันนะ
อ่ะเดี๋ยวขอกินอันนี้เสร็จแล้วก็จะกลับนะ
กลับไปก่อนก็ได้นะเดี๋ยวจะกินข้าวด้วย
กลับไปก่อน เออพี่กบนี่จะมาทำไมก็ไม่รู้อยู่กันสาวๆนี่ก็ดีแล้วเนาะ
อะไรอุตส่าห์มาหา
เออ
อยู่กันสาวๆแล้วก็พ่อกับแม่นี่ดีละกบนี่มาขัดขวางจังหวัดตลอดเลยมาขัดขวาง จังหวัดตลอดเลย เขินจังเลยอ่ะทุกคนเวลาเกียวพูนามันก็จะแลบเป็นภาษาอื่นทุกวันนี้ข้าวโพดอร่อยมากเดี๋ยวงั้นไหนๆพี่กบก็มาตามแล้วเดี๋ยวเราอีกสักพักเรากินข้าวอะไรเราก็จะกลับกันเลยนะงั้นเดี๋ยวเรากลับไปเจอกันที่บ้านเลยไหมหรือว่าเดี๋ยวกลับไปถ่ายอินเสิร์ตให้ทุกคนที่บ้าน
กินข้าว
เดี๋ยว
ที่ไร่มีทุกอย่าง
เรากลับหรือว่าเราปิดคลิปที่นี่เลย
อยู่ที่นี่เลยก็ได้
เนาะพี่กบน้องมาถ่ายคลิปเฉยๆ
แม่ขอกินด้วยได้ไหม
อ่ะ
เออ ไม่ได้อีกน้องให้อันนี้เอาไหม
มันมันคือเรา
เออตื้อมาสนใจน้องละเห็นแฟนแล้วนี่กินข้าวโพดก่อนทุกคนไป อ่ะทุกคนตอนนี้เกียวก็กินข้าวโพดเสร็จแล้วนะพี่กบเมื่อไรจะกลับ
อ่ะ
น้องมาตามเนี่ยพ่อให้มาตามเนี่ยเมื่อไรจะกลับมานี่อยู่กับแฟนนี่นี่ได้ยังไงทำไมไม่เรียกน้องบ้าง ฮะเนี่ยน้องต้องขับมอเตอร์ไซค์มากว่าจะมาถึงเนี่ยพี่คิดดู คุณนเรศ
คิด
อืม
มาก็ไม่ชวน
ชวนทำไม
เนี่ยแล้วพ่อแม่อยู่บ้านนะเออหายไปไหนกันทั้งวันเมื่อไหร่จะกลับบ้านไม่รู้ ว้ากลับละทุกคนก็คลิปนี้นะคะ
เออ
คลิปนี้บ๊ายบายนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่อง Smile Today ด้วยนะคะทุกคน ไป กัน